สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน อยู่ที่หวยลาวนะครับวันที่ยี่สิบสองเมษายน ห้าสูตรเหมือนเดิมนะครับ ที่ผ่านมานะครับสิบเก้าเมษายนหวยลาวพัฒนาบนออกสองเจ็ดหนึ่งล่างสี่สอง สูตรที่ให้ไว้เข้าเด่นบนนะครับเลขเจ็ด เด่นล่างเข้าเลขสี่ เด่นบนล่างเข้าเลขสี่ สองตัวล่างเข้าชุดวัดใจนะครับสองสี่ เลขเด่นของงวดก่อนนะครับเด่นบนนะครับเข้าเลขเจ็ดเลขเจ็ดมาหลักสิบบน เด่นล่างเข้าเลขสี่นะครับตัวเน้นนะครับสายวิ่งสายลูด เลขสี่มาหลักสิบล่าง เด่นบนล่างเลขสี่นะครับมาหลักสิบล่าง สองตัวล่างนะครับชุดนี้ที่เราให้ไว้ สี่สอง สองสี่ เข้าชุดวัดใจนะครับสีเหลืองขีดเส้นใต้ ถูกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสู่ ตัวเลขสถิติของวันที่ยี่สิบสองเมษายนกันเลยครับ
คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ ตัวนี้กลุ่มนะครับ เรามีแล้วนะครับแอดไลน์ไปสอบถามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี แปดแปด นะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับจะเป็นการ ให้น้อยชุดนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ไปพูดคุยกันได้นะครับเข้าฟรีนะครับกลุ่มนี้
เริ่มมาที่เลขเด่นเหมือนเดิมนะครับเด่นบนนะครับ ตัวนี้ใช้สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนสูตรนี้เข้ามาสองงวดนะครับหลังจากปล่อยสูตรไป งวดล่าสุดเข้าเลขเจ็ดนะครับคำนวณมาสี่เจ็ดเก้า ยี่สิบสองเมษายนนะครับเด่นบนได้เลขห้าเลขแปดเลขศูนย์ ต่อไปเด่นล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาสองงวดติดนะครับ สิบล่างนะครับงวดล่าสุดที่เข้ามาเลขสี่คำนวณมาสี่เจ็ดศูนย์ เด่นล่างงวดนี้นะครับสองห้าแปด เด่นบนล่าง เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาสามงวดนะครับสำหรับสูตรนี้ งวดล่าสุดเข้ามาสิบล่างนะครับคำนวณมาสี่หกเก้าเข้าเลขสี่ จากสูตรนี้นะครับ วิธีการคิดก็ใช้งวดล่าสุดเป็นตัวตั้งนะครับที่ผ่านมาวันที่สิบเก้าบนออกสอง เจ็ด หนึ่งล่างสี่สอง เจ็ดบวกหนึ่ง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 ก็ตามสูตรเลยนะครับ รวมมาได้สิบเอ็ดใช้เฉพาะเลขหนึ่งหลักหน่วยนำหนึ่งบวกกับเลขคงที่ เสียงก็ไม่ค่อยมีนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเจ็บคอนะครับ เด่นบนล่าง ได้เลขสี่เลขหกเลขเก้า สรุปนะครับเลขเด่น สูตรเก่านะครับทั้งสามสูตร ใช้เลขแปดนะครับจัดชุดวัดใจสองตัวบนนะครับแล้วก็ใช้เลขสองจัดชุดวัดใจของสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาหนึ่งงวดนะครับที่ผ่านมา สองตัวบนบ้างสองตัวล่างบ้างนะครับหรือว่าเข้าทั้งคู่ งวดล่าสุดที่ผ่านมาจากสูตรนี้จะเป็น สองตัวล่างนะ มาดูกันครับงวดนี้ได้เลขอะไรกันบ้าง สิบบนบวกสิบล่าง เจ็ดบวกสิบ ได้สิบเอ็ดใช้เฉพาะเลขหนึ่ง น้ำหนึ่งบวกเลขคงที่ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด นำทั้งหกเลขนะครับมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ก็ใช้เด่นบนนะครับมาช่วยจัดนะครับให้เหลือน้อยชุดลงนะครับเน้นไปที่เลขแปดนะครับชุดวัดใจ หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด หก แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปดแล้วก็ห้า แปด กันเบิ้ลนะครับห้า ห้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ต่อไปเป็นสองตัวล่าง จุดวัดใจสองตัวล่างนี้ไปที่เลขสองนะครับหนึ่ง สอง สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง ห้าแล้วก็ห้า แปด กันเบิ้ลล่างก็จะเป็นสอง สอง ห้า ห้า แปด แปด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบน สูตรใหม่นะครับเข้ามาสองงวดสิบบนบวกหน่วยบนบวกศูนย์ บวกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง แปดศูนย์สาม สี่ห้า นำทั้งห้าเลขนะครับมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ในสามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ขอฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับวันจันทร์นะครับยี่สิบสองเมษายน ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ สูตรมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดนะครับใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามกันเอาไว้ได้นะครับ
ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับ ทุกงวดฟรีๆ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์หวยลาวจะมีด้วยกันสองคลิปนะครับ เป็นชุดกับสูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยนะครับ มีทุกวันนะครับสามฮานอยนะครับ พิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ